เว็บไซต์ defense blog dot com รายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้เลือกระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธ BarakMX จากบริษัทอิสราเอล Aerospace Industry หรือ ไอ เอ ไอ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการยกระดับป้องกันฐานทัพแห่งชาติ ภายใต้โครงการระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ รายงานระบุว่าสัญญาจัดซื้อนี้มีมูลค่า สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งครอบคลุมชุด BarakMX เต็มระบบ หนึ่ง ชุดทำให้ระบบนี้เป็นยุทโธปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในคลังแสงของกองทัพไทย ข่าวระบุว่าการตัดสินใจของไทยเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เช่นกัมพูชาและเมียนมาที่กำลังติดตั้งอาวุธโจมตีพิสัยไกล ซึ่งรวมถึงระบบจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ของจีน พิสัย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้ สคัสคลาส ของเกาหลีเหนือ พิสัย สามร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรการแพร่กระจายของอากาศยานไร้คนขับ อาวุธปล่อยวน และขีปนาวุธร่อนที่เพิ่มความจำเป็นในการมีโซลูชันการสกัดกั้นที่เชื่อถือได้ มีรายงานว่ากองทัพบกและกองทัพเรือของไทยก็กำลังประเมินจัดซื้อ BarakMX ในอนาคตเช่นกัน ซึ่งอาจขยายการใช้งานไปทั่วในทุกเหล่าทัพเพื่อจัดตั้งเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศร่วม ขณะที่เพจคัดข่าวได้ลงเนื้อหาไว้อย่างน่าสนใจ โดยระบุว่ากองทัพอากาศไทยเลือก BarakMX จากอิสราเอล ดีลระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธมูลค่า สามจุดสี่สี่ พันล้านบาท เสริมเกราะฐานทัพสู้ภัยคุกคามสมัยใหม่ สื่อต่างชาติตีข่าวใหญ่เมื่อต้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ากองทัพอากาศไทยเตรียมเซ็นสัญญาซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธ BarakMX จากบริษัทอิสราเอล Aerospace Industry มูลค่ารวม สามพันสี่ร้อยสิบ หรือราว หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อยกระดับโครงการระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ ปกป้องฐานทัพและสินทรัพย์สำคัญ สร้างจุดเปลี่ยนกลาโหมไทยท่ามกลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตึงเครียด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศเผยแพร่เอกสารขาว ระบุแผนพัฒนาการป้องกันฐานทัพทหาร เพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศสมัยใหม่เช่น เครื่องบินไร้คนขับ จรวดร่อน และขีปนาวุธข้ามทวีป พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมยุทธศาสตร์และแผนการของกองทัพอากาศประกาศงบประมาณโครงการลดลงเกือบครึ่ง เหลือ สามพันห้าร้อย ล้านบาท จากเดิมที่สูงกว่าเนื่องจากข้อจำกัดทางการคลัง ปลายพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยประเมินนำโดยพลอากาศเอกสิทธิพงษ์พรตรี จัดอันดับผู้เสนอราคาโดย ไอ เอ ไอ คว้าอันดับหนึ่งเหนือ Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอล และ Excalibur International ของเช็กตุรกีที่ใช้ระบบฮิซา ระบบหลักรวมเซ็นเซอร์ สถานีบัญชาการและตัวยิงขีปนาวุธแบบโมดูล เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเดียว ปรับแต่งตามฐานทัพหรือภูมิภาคเฉพาะ สามารถสกัดกั้นภัยหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ จรวดร่อน โดรน จนถึงขีปนาวุธข้ามทวีป ขีปนาวุธ สาม แบบ บารัก เอ็ม อาร์ ไกลสุด สามสิบห้า กิโลเมตร บารัก แอล อาร์ เจ็ดสิบ กิโลเมตร และบารัก อี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรใช้เทคโนโลยี Dual Plus Rocket Motor ทนแรง G สูงถึง ห้าสิบ จี ทำให้ยากต่อการหลบหลีก ขอบเขตสัญญา แบตเตอรี่ แรกหนึ่งชุด เน้นปกป้องฐานทัพหลัก โดยกองทัพบกและกองทัพเรือไทย กำลังพิจารณาระบบเดียวกันเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันภัยร่วมกัน ผลทดสอบ ระบบนี้ผ่านการทดลองจริงในปฏิบัติการ Rising Lion ของอิสราเอลเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกัดขีปนาวุธอิหร่านได้สำเร็จแหล่งข่าวจากกรุงเทพระบุว่าการเลือกบารัก เอ็ม เอ็กซ์ สะท้อนยุทธศาสตร์ไทยเป็นกลางแต่พร้อมรับมือ ท่ามกลางข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคม ที่จุดประกายการปรับแผนจัดซื้ออาวุธ โดยกองทัพอากาศมองว่าระบบนี้ช่วยเสริมช่องโหว่ป้องกันภัยทางอากาศจากเพื่อนบ้านที่อาจจะมีจรวดหรือโดรนข้ามพรมแดน ด้านโบอาส เลวี ซี อี โอ ของ ไอ เอ ไอ อิสราเอล กล่าวให้สัมภาษณ์กับ Globes ว่าภัยคุกคามทั่วโลกทำให้ความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศพุ่งสูง และยกตัวอย่างดีลใหญ่กับอาเซอร์ไบจานมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่กรีซใกล้เซ็นสัญญา สามพัน ล้านยูโรสำหรับบารัก เอ็ม เอ็กซ์ และระบบอื่นๆ เพื่อแทนที่ระบบรัสเซียเก่า อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิเคราะห์ใน Pravda อี เอ็น ว่าดีลนี้เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนแต่ไทยต้องระวังงบประมาณที่ตึงตัว โดยรัฐบาลไทยยืนยันว่าจะไม่กระทบโครงการอื่นเช่น การซื้อเรือฟริเกต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทของกองทัพเรือ หรือระบบต่อต้านโดรน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท นักวิเคราะห์จากเจนส์ชี้ว่าการจัดซื้อนี้คือก้าวสำคัญของไทยสู่ระบบป้องกันภัยแบบเครือข่ายสมัยใหม่ ลดการพึ่งพาอาวุธเก่าและเสริมบทบาทในอาเซียนท่ามกลางความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ หากดีลลุล่วงคาดว่าจะส่งมอบภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สร้างเกราะเหล็กให้กับฐานทัพไทยแกร่งยิ่งขึ้น จากเหตุปะทะกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคม กองทัพกัมพูชาได้วางกำลังระบบจรวดพื้นสู่พื้นหลายแบบ ที่ทำการโจมตีลึกเข้ามายังพื้นที่ของไทยจากแนวชายแดน รวมถึงจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งหนึ่งสอง มิลลิเมตรแบบต่างๆ ทีนี้เพจการทูตและการทหารระบุว่าจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรของกัมพูชาไม่ได้มีแค่ บี เอ็ม สองหนึ่ง เท่านั้น ถึงแม้ทั่วไปคนไทยเราจะเรียกระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อยิงของกัมพูชารวมๆกันว่า บี เอ็ม สองหนึ่ง แต่ความจริงกัมพูชามีจรวดหลายลำกล้องประเภทนี้ถึง สี่ รุ่น ได้แก่ บี เอ็ม สองหนึ่ง ผลิตในสหภาพโซเวียต อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ผลิตในเชโกสโลวาเกีย Type แปดสิบเอ็ด และ Type เก้าสิบ บี ผลิตในจีน วิธีแยกรุ่นที่ง่ายที่สุดให้ดูที่แคร่รถบรรทุก บี เอ็ม สองหนึ่ง ของโซเวียตเป็นต้นตำรับจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ทำนองเดียวกับที่ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เป็นต้นตำรับของปืนตระกูล เอ เค ทั้งหลาย บี เอ็ม สองหนึ่ง ถูกพัฒนาขึ้นช่วงยุค หกสิบ ใช้แท่นยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อยิง ติดตั้งบนแคร่รถบรรทุก อูราล หกคูณหก ช่วงแรกๆ จรวดมีระยะยิง ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะมีการพัฒนาจรวดรุ่นใหม่ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร ออกมาในภายหลัง บี เอ็ม สองหนึ่ง สามารถยิงซาโวจรวดทั้ง สี่สิบ ลูกออกไปได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที การบรรจุจรวดใหม่เป็นแบบแมนนวล คนประจำรถยกจรวดทีละลูกค่อยๆ บรรจุไปทีละท่อยิง ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีกว่าจะบรรจุได้ครบ สี่สิบ ท่อยิง Type แปดสิบเอ็ด คือ บี เอ็ม สองหนึ่ง เวอร์ชันจีน ใช้แท่นยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อยิง ติดตั้งบนแคร่รถบรรทุก หกคูณหก ของจีนแบบหงเยี่ยน ซี คิว สองหกหนึ่ง หรือซ่านซี เอส เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ การบรรจุจรวดใหม่เป็นแบบแมนนวลเหมือน บี เอ็ม สองหนึ่ง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ คือ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของเชโกสโลวาเกีย ที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมจากต้นฉบับใช้แท่นยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อยิง ติดตั้งบนแคร่รถบรรทุก แปดคูณแปด แบบทาร่า แปดหนึ่งสาม สาเหตุที่ต้องใช้รถ แปดคูณแปด เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับติดตั้งฝักจรวดสำรองไว้บนตัวรถ หลังจากทำการยิงจรวด สี่สิบ ลูกที่บรรจุไว้ในท่อยิงออกไปแล้ว ก็สามารถบรรจุจรวดใหม่จากฝักจรวดสำรองได้ภายในเวลาเพียง สามถึงสี่ นาที ประหยัดเวลาการบรรจุจรวดชุดที่สอง จากเดิมที่ใช้การบรรจุทีละลูกแบบแมนนวลไปได้เกินครึ่ง Type เก้าสิบ บี คือ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ เวอร์ชันจีน ใช้แท่นยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สี่สิบ ท่อยิง พร้อมฝักจรวดสำรอง ติดตั้งบนแคร่รถบรรทุก หกคูณหก แบบเป่ยฟางเบียงขี้ ส หกสองเก้า จุดเด่นเหมือน อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ตรงที่หลังยิงจรวดชุดแรกออกไปแล้วสามารถบรรจุจรวดชุดใหม่จากฝักจรวดสำรองได้ในเวลาอันรวดเร็ว โพสต์นี้ก็เป็นเกร็ดความรู้คร่าวๆสำหรับใครที่ชอบดูคลิปจรวดหลายลำกล้องของฝั่งกัมพูชา แล้วอยากระบุรุ่นแบบเฉพาะเจาะจง จุดสังเกตหลักๆอย่างที่แอดมินเขียนไว้ด้านบนคือให้ดูที่แคร่ของรถบรรทุก แต่ถ้าจะเรียกรวมๆกันไปว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สำหรับคนทั่วไป ก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์